เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเหมือนกันครับ เลขธูปพี่สาวจากทางไกลครับ งวดที่แล้วบ่าวหน่องจับได้ 36 เลขห้องเพิ่นที่เพิ่นอยู่ 35 เพิ่นก็ได้รับโชคครับ เพิ่นว่ามันตรงกัน สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกเลขต่องวดพี่สาวทางไกลครับ บ่าวหน่องได้เลขมาแล้ว จากพี่สาวทางไกล เพิ่นบอกว่างวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 66 ครับผม พี่สาวทางไกลเพิ่นให้บ่าวหน่องมาเว้าเลขให้ แต่ว่าแปลกงวดนี้ เพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปให้ครับ เพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปให้ แล้วก็จับลูกปิงปอง แต่ว่าเพิ่นให้เลขมาตัวเดียว งวดนี้เพิ่นให้มาตัวเดียว เพิ่นบอกว่าเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ เดี๋ยวเพิ่นให้เลขตัวใด เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันครับ แล้วไปเบิ่งเลขธูปนำกันว่ามื้อนี้สิเป็นเลขตัวใด แล้วก็เลขปิงปองสิเป็นตัวใด ก็แสดงว่าเลขมื้อนี้จะเป็นสามชุดนะครับเนาะ ก็คือหนึ่ง เลขธูปที่บ่าวหน่องจุด สอง เลขที่พี่สาวเพิ่นให้มาต่องวด สาม แล้วก็เลขปิงปอง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ว่ามื้อนี้สิเป็นตัวใด งวดที่แล้วพี่เพิ่นก็ถูกครับ เพิ่นถูก 53 เพิ่นถูก 53 เป็นหยังเพิ่นจั่งถูก 53 เพิ่นให้บ่าวหน่องมาจับลูกปิงปอง บ่าวหน่องจับได้ 36 บ่าวหน่องจับได้ 36 แล้วก็เลขห้องเพิ่น อันนี้ 35 เพิ่นก็เลยซื้อ เพิ่นว่ามันใกล้เคียงกัน เพิ่นก็เลยซื้อ เพิ่นก็ซื้อ 3663 แล้วก็ 3553 แล้วก็เลขที่เพิ่นให้ต่องวดมาก็ 092 เดี๋ยวมื้อนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องไปจับลูกปิงปองแล้วก็จุดธูปนำกันครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปจับลูกปิงปองให้พี่เพิ่นเนาะครับเนาะ สองลูกคือเก่าครับ ก่อนจะไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกคือเก่าครับผม แต่ว่าในใจบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ยังมักอยู่เด้ 702 นี่ ในรูปแม่นี่ 702 นี่ ในใจนะบ่าวหน่องก็ยังมักอยู่ ก็บ่แน่ล่ะเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวไปจับลูกปิงปองนำกันครับ ว่ามื้อนี้ลูกปิงปองสิเป็นตัวใดนะครับเนาะ จับแค่สองลูกครับ ตัวนี้จับสองลูกคือเก่า พี่สาวจากทางไกลครับ งวดที่แล้วบ่าวหน่องจับได้ 36 เลขห้องเพิ่นที่เพิ่นอยู่ 35 เพิ่นก็ได้รับโชคครับ เพิ่นว่ามันตรงกัน หมายเลข 9 ครับ ลูกแรกหมายเลข 9 นะครับ ลูกปิงปองจากพี่สาวจากทางไกลครับ ลูกแรกหมายเลข 9 แล้วก็เบิ่งลูกที่สองครับ ลูกที่สอง หมายเลข 0 ครับ 90 90 บ่แน่เด้อครับ เลขงวดนี้อาจจะติด 0 ก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งเลขธูปนำกันครับอีกเทื่อหนึ่ง ว่าเลขธูปสิเป็นตัวใด งวดของวันที่ 16 สิงหา 66 ครับผม พี่สาวทางไกลครับ เดี๋ยวเลขธูปสิ ก่อนจะเลขธูปจะไหม้ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปนั่งรอก่อนนะครับเนาะ นั่งรอเลขธูปของเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวไปบอกเลขต่องวดของพี่สาวทางไกลนำครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตอนรอเลขธูปอยู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาบอกเลขต่องวดของเพิ่นครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 66 ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ เลขปิงปอง บ่าวหน่องจับได้ 90 ครับ 90 เลขปิงปองของพี่สาวทางไกลนะครับ ให้ต่องวดมาคือ 90 เดี๋ยวรอเลขธูปเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับผม มื้อนี้มาแปลกครับ ให้บ่าวหน่องจุดธูปให้นำ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับ เปิดเพลงเสียงดังอีกล่ะ มานั่งนี่ยามใดเปิดเพลงยามนั้นเลยเจ้าว่า จะได้กัน ถ้าลงได้ก็ได้ ลงบ่ได้ก็แล้วเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมันต้องผ่านกลั่นกรองอีก จะได้กัน มื้อนี้ก็ยังมารับโชคนำกัน เพิ่นให้มาตัวเดียวเม็ดเดียวครับ เพิ่นมักตัวเดียวก็คือ 7117 ครับ ตัวเดียวครับ 71 อย่าลืมกลับนำเลยล่ะ ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับ เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง เลขปิงปอง 90 เลขปิงปอง 90 เลขที่พี่สาวเพิ่นให้มาต่องวดก็คือ 71 71 ตัวเดียว เม็ดเดียวครับ เดี๋ยวไปหารอเบิ่งเลขธูปครับ งวดที่แล้วนั่นแหละ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้ตาม 11 คือกัน เพิ่นบ่ได้ตาม 11 เพิ่นซื้อแต่ 092 36 กับ 35 ครับ เพิ่นก็ได้ 35 โอ้ เพิ่นก็ได้ 53 เพิ่นบอกว่าเลขมันใกล้เคียงกันกับเลขปิงปองแม่ฮันนี่ เพิ่นก็ได้รับโชคคือกันครับ 53 เดี๋ยวมื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด เฮาก็จั่งไปลุ้นกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องจุดธูปอยู่ครับ ธูปยังบ่ทันไหม้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขพี่สาวจากทางไกลครับ ให้มาตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ 71 ครับผม 71 แต่ว่างวดนี้ เพิ่นคือบ่มัก 702 เพิ่นบ่ได้บอก เดี๋ยวเพิ่นบ่แน่ครับ ถ้ามีโค้งสุดท้าย เพิ่นอาจสิมาเว้าสู่ฟังก็ได้ เดี๋ยวถ้ารอเพิ่นก่อน แต่ว่ามื้อนี้เอาตัวนี้ไปก่อน เพิ่นว่า 71 แล้วก็เลขปิงปอง 90 ครับผม จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้มักบ่มักก็ลองเบิ่งครับ เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ เอาไว้ก็เปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ บ่าวหน่องเว้าตะกุตะกามื้อนี้มันบ่มีสมาธิครับผม เพิ่นเปิดเพลงนำแน่ บ่าวหน่องก็จะพยายามสิเว้าให้มันกลบเสียงเพลงอะนะ สิพยายามเว้ามันกลบเสียงเพลง บ่ย้านนะ ย้านมันถืกลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นน่ะนะ มันสิยาก มันสิอัดคลิปเสียเปล่าสิถิ่มซื่อๆนะ จั่งใดก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปนำกันครับ บ่าวหน่องก็รอครับ งวดนี้เสียดายอยู่ครับ เลข 11 แต่ว่าเลข 11 คนถืกหลาย เลข 11 คนถืกหลาย อยู่ศาลแม่ฮันนี่ คนถืกหลายครับ เลข 11 จั่งใดก็งวดนี้มาตามกันต่อ เพราะว่าหลายคนมาจับได้ 12 17 11 ก็หลาย มื้อนี้ครับ บ่าวหน่องก็มาตามต่องวด เดี๋ยวไปถามผู้นี้ก็ได้ครับผม แป๊บหนึ่งเด้อ อันให้ถามเนี่ย ไอ้ลอตเตอรี่ 11 งวดหั้นเบิดบ่
เบิด
เบิดทุกคนเลย
เบิดทุก
คนเลย แต่ข่อยยังบ่ได้
เหลือ
แต่เจ้าของเองก็ยังบ่ได้ งวดว่าหั่น ปกติจะเหลือเด้เนาะ เพราะว่าผู้ใดก็มาจับว่าหั่นเลย อาจารย์น้องอุ๋งอิ๋งเหรอ อาจารย์น้องอุ๋งอิ๋ง
ได้ตองหนึ่ง
จับได้ตองหนึ่ง อาจารย์ต่ำบ่ เพิ่นชื่อแม่นบ่
แม่น
อาจารย์ต่ำเนาะ อาจารย์ต่ำน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาจับได้ตองหนึ่ง 111 เพิ่นกวดเอาเบิดครับ กวดเอาเบิดเลย ตองหนึ่งน่ะ บ่มีเหลือ ขนาดบ่าวหน่องยังบ่ได้เลยบางอย่าง ขนาดนั่งเฝ้าอยู่ศาลแม่นี่แท้ๆ 11 บ่าวหน่องยังบ่ได้ เจ๊แพทก็ยังบ่ได้เอาไว้พอใบ 11 น่ะ เหลือใบเดียวยังก็
เหลือชุดหนึ่ง 00
เหลือ 00 เหลือชุดเดียวครับ ของเจ๊แพทเหลือชุดเดียว 00 อันอื่นขายเบิดเพิ่นว่า เจ้าของก็ยังบ่ได้คือกันว่าซั่น เดี๋ยวบ่เลขธูปบ่แม่นไหม้เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ เสียงเพลงก็บ่เสียงเพลงล่ะ เอ้า เว้าแข่งกันกับเสียงเพลงล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ เลขธูป นี่ครับ 72 เอ้ย 27 27 ยังแล้วแนวนะ 27 ยัง มันบ่ชัดครับ แต่ว่า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไลน์ไปบอกเพิ่น ให้พี่เพิ่นบอกมาว่าสิให้เป็น 27 หยัง แต่ว่าเลขต่องวดของพี่เพิ่น เพิ่นให้มา 71 71 ครับ เลขเพิ่นให้มา 71 นี่ครับ เลขธูป 72 720 บ่ 720 หรือ 721 บ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้ทั้งสองเลยล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่องไปถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นมักบ่เลขตัวนี้นะ 271 หรือ 270 งวดวันที่ 16 สิงหา 66 ครับผม พี่สาวทางไกลครับ มอบโชคให้แล้ว มารับเอาเด้อครับเด้อ แม่ฮันนี่ ครับ ไปถ่ายรูปด้านหน้าเพิ่นก่อน แม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็เป็นเพียงสะพานบุญ เป็นเพียงตัวแทนของพี่สาวเพิ่นนะครับเนาะ สาธุ สาธุ คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ